สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีรอบประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับและคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลนะครับหรือราศีลิบรานะทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอต้อนรับชาวราศีตุลหรือลิบรานะครับเข้าสู่เดือนตุลาหรือกรกฎาคมด้วยนะขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จนะครับ คาดหวังเรื่องอะไรก็สมหวังได้รับพลังงานบวกที่จักรวาลนั้นส่งให้กับชาวราศีตุลด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่ยังโสดก็ขอให้คุณได้เจอเจอคนที่ใช่นะมีพลังงานหรือ chemistry ตรงกันแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้สานความสัมพันธ์ดีๆขึ้นไปนะครับคิดบวกทำบวกนะครับและขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจชาวราศีตุลนั้นแข็งแรงนะพร้อมที่จะต่อสู้กับอะไรต่อๆไปนะครับเช่นเคยนะ Tarot Man ก็ได้นำไพ่นะครับทาโร่เข้ามาสองสำรับเลยในเดือนนี้นะครับเอามา reading ก็และ clarify นะฮะให้กับชาวราศีตุลหรือ Libra ด้วยทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในรอบเดือนกรกฎาคมนะฮะหกหกนี้นะ สำหรับที่เห็นนะฮะพลังงานเปิดให้แล้วหกใบก็คือไพ่ The Secret Clarity Tarot นะครับเอามา reading ให้ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่และอีกหนึ่งสำรับของไพ่ Tarot ก็คือ Vice Versa หรือ Vice Versa ซึ่งเป็นไพ่สองด้านนะครับ จะมา clarify ให้กับคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อย่างละใบนะในรอบเดือนกรกฎาคมในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็น guideline ให้กับคุณด้วยแน่นอนนะครับว่าเป็น general reading ดังนั้นไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้าสนใจดูดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่มีต่อหน้านะครับที่มีข้างหน้าจอนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดหัวใจให้ด้วยเพราะว่าผมลงในทาง TikTok ด้วยนะครับ นะก็ ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะครับฝากแชร์ให้กันเยอะๆนะและขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทุกๆการที่เข้ามาดูเลยนะครับอย่าลืมสนใจดูดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะเอาคนโสดก่อนของชาวราศีตุลนะครับหรือ Libra เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมพลังงานของไพ่ The Secrets นะครับ Clarity Tarot คุณได้ไพ่ Ace Pentacle หรือ Ace of Discs นะหนึ่งเหรียญนะฮะซ้ายมือแล้วก็ไพ่ Ace Sword ครับแปดดาบ Success นะครับหรือไพ่ Six Wands นะครับหกคทาด้านล่างคือไพ่ The Web นะฮะหรือไพ่ The High Priestess ราชินีพระจันทร์และไพ่ The Lord หรือไพ่ The Emperor หมายเลขสี่แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่จบก็คือ King of Wands หรือไพ่ราชาคทานะครับเอาล่ะไพ่หนึ่งเหรียญแปดดาบหกคทานะครับไพ่ แม่ชีนะแล้วก็ไพ่ สังไพ่จักรพรรดินะครับแล้วก็ราชาคทาอ่ะเดือนนี้รู้สึกว่าชาวราศีตุลลิบรานะครับคนที่ยังโสดคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์มี passion หลายๆอย่าง เดือนนี้คุณอาจจะได้รู้จักใครหลายๆคนนะครับหรือมีใครหลายๆคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะฮะไม่ว่าคนนั้นจะไปรู้จักกันโดยบังเอิญก็ดีหรือว่าคุณจะไปรู้จักการเดินทางหรือจะเป็นในโลกของ อินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ยังไงก็ดีนะครับมีการได้ปฏิสัมพันธ์และได้คุยกันนะ และมันทำให้ในเดือนนี้ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราค่อนข้างจะมี passion กับทุกๆคนมีใครหลายๆคนอยากจะรู้จักคุณนะครับ ตัวคุณเองนะครับในเดือนนี้ดูเหมือนว่าจะมีสองบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงก็แล้วแต่นะที่น่าจะมีอายุที่สูงกว่าคุณนะครับค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าค่อนข้างจะมีอิทธิพลในใจคุณนะครับนะแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันคนละแบบคนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลคนอยู่ต่างจังหวัดหรือคนต่างประเทศต่างชาติไปเลยหรือจะเป็นคนไทยก็ได้นะครับที่อยู่คนละที่กับคุณแล้วก็ฐานะการงานของเขาหรือเธอนั้นก็ค่อนข้างจะดีหรือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะที่สำคัญคุณมี chemistry หรือเคมีที่ตรงกันหลายๆอย่างในความรู้สึกนึกคิดการสนทนานะครับมันไปกันได้นะฮะแต่ดูเหมือนกับว่ามันมีไพ่แปดดาบคุณเองก็อาจจะมีความลังเลกังวลหรือว่าคิดอะไรไปในทางที่ว่ากลัวไปเองกลัวว่าเขาจะไม่ดีกับคุณหรือกลัวว่าเขาจะแอบซุกซ่อนใครไหมหรือเขามาจริงใจยังไงหรือเปล่านะครับตรงนี้คุณไม่ต้องไปคิดมากนะเอาเป็นว่าค่อยๆดูนะครับเพราะว่าในหน้าไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีไพ่ The Ref เนี่ยก็คือหมายความว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในสองคนเนี่ยอาจจะมีความลับกับคุณก็ได้นะครับอาจจะมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ใจกับคุณและค่อนข้างจะเปิดสถานะของเขาเนี่ยชัดเจนกับอีกคนนึงอาจจะไม่ชัดเจนนะยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยว่าคุณอยากจะเข้าไปรู้จักเขาหรือคุณมีความกล้าพอขนาดไหนที่ต้องการที่จะไปรู้เรื่องสตอรี่ของเขานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ เพราะว่าก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ขึ้นมาว่า มันอาจจะเป็นลักษณะว่ามันมีคนสองคนนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าค่อนข้างจะหวั่นไหวนะครับ หรืออาจจะไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะคบใครแต่คุณก็ชอบทั้งสองคนดังนั้นเวลาจึงเป็นเครื่องของการพิสูจน์แล้วก็เวลาก็เป็นเรื่องของการที่มันจะทรีทเมนต์ให้จิตใจของคุณนั้นดีขึ้นและมันสามารถที่จะโชว์หรือพิสูจแสดงออกอะไรหลายๆอย่างกับบุคคลนั้นว่าเขามีความจริงใจกับคุณมากน้อยขนาดไหนดังนั้นคุณมีเวลาเต็มๆในเดือนนี้ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเอาว่าถ้าใครคุณคบแล้วคุณรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าคุณเอ่อเขาเป็นคนน่าค้นหารู้สึกว่าเขามีพลังงานบวกๆให้กับคุณเนี่ยคุณก็จงเก็บพิจารณาไว้ละกันนะครับและโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากเนี่ยผมดูเหมือนกับว่าค่อนข้างจะโอเคกับคุณมากๆนะแล้วก็มีคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความเปิดเผยในจิตใจแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะครับอาจจะอีโก้ไม่ได้แรงนักนะครับแต่ถ้าเกิดคนอีโก้สูงๆเนี่ยผมก็กลัวนิดนึงว่าเขาอาจจะมีความลับอะไรกับคุณก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะครับไม่ได้เจาะจงเอาเป็นว่าคุณใช้หัวใจหรือความรู้สึกของคุณนำทางแล้วกันว่าคุณควรที่จะคบคนไหนดีหรือคุณรู้สึกดีกับคนไหนก็ให้คุณ direction ไปคนนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องไปคาดหวังกับเขาเยอะหรือไป point เยอะอะไรประมาณนี้นะครับเอาว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าในเดือนนี้คุณมีออร่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเห็นไพ่ The Lord ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ King of Wands นะครับราชาคทา มันเป็นไปได้ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น soulmate มีพลังงานของความเป็น soulmate หรือ twin flame กับคุณนะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเข้ามาคบกับคุณ และอาจจะมีการสานความสัมพันธ์ระยะยาว สามารถพัฒนาไปเป็นคู่แท้หรือคู่แท้ในจิตวิญญาณกันได้ เพราะเดือนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีตุลอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เจอคู่แท้หรือเจอ twin flame นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเดือนนี้ คุณก็มีเสน่ห์แล้วก็คนที่เข้ามาคบคุณเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์หรือมีนิสัยที่มีความแตกต่างจากคุณ หรือมีไลฟ์สไตล์ที่มี ที่มีความแตกต่างจากคุณ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดความอ่าน หรือว่าลักษณะ taste หรือการชอบคนละแบบประมาณนี้นะฮะหรืออยู่ต่างที่กันดังนั้น มันก็เป็นอะไรที่ว่าน่าจะชวนค้นหานะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคนโสดในเดือนนี้คุณก็น่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามา แล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องที่ว่าจะมีการ success หรือว่ามีการ สำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นก็ต้องดูในช่วงของเดือนสิงหาต่อไปแล้วกันนะว่าในเดือน August เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน และสองคนนี้ยังมีใครคนหนึ่งที่ปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่ไหม หรือว่าเป็นทั้งสองคนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณไม่ต้องไปลังเลอะไรมากมาย ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ เอาเป็นว่าคบไปด้วยความสบายใจ คนไหนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายหรือคนไหนที่เขาอยากจะคุยกับคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาติดต่อคุณมาเอง ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เขาห่างเหินคุณ หรือเงียบไปก็แสดงว่าเขาอาจอยากจะไม่อยากจะคุยกับคุณแล้ว หรือเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปแล้วก็ได้ ตรงนั้นก็อย่าไปได้แคร์นะครับ แต่ที่สำคัญคุณจะต้องให้ใจกับตัวเองไว้เยอะๆนะ อย่าไป ทุ่มเทอะไรมากมาย เพราะว่าการทุ่มเทอะไรมากมายเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นพลังงานที่มันดูเหมือนกับว่าจะ selfish สำหรับตัวคุณไป ก็คือมันเห็นแก่ตัวสำหรับคุณเกินไป เพราะว่าคุณอาจจะไปทุ่มเทหรือไปทุ่มความสนใจอะไรให้กับคนที่ ไม่ใช่หรือคนที่เขาไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกคุณ หรือคนที่คุณชอบก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นปัญหาได้ ดังนั้นขอให้เป็นชิวๆแล้วกันนะครับและถึงแม้คนโสดเนี่ยชาวราศีตุลจะยังไม่ได้เลือกคู่ หรือว่ายังจะไม่ได้สนใจคุณเองก็ถือว่ามีความสุขกับในในการที่คุณจะอยู่คนเดียวนะครับ ดังนั้นคุณก็อาจจะสำเร็จในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่หรือว่าเป็นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้ หรือการเงินที่คุณคาดหวังมีสิทธิ์ได้นะชาวราศีตุลในเดือนนี้เลย เท่าที่ผมเห็นนะครับเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย ไม่ทราบว่าได้มาจากทางไหนนะเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปแล้วกันนะครับยังไงกับคนโสดก็ดูไปนะทิศทางก็มีโอกาสจะได้คบหาดูใจกับใครบางคน แต่คนมีอายุจะมีเปอร์เซ็นต์มากๆ ที่น่าจะเข้าใจคุณหรือน่าจะไปกับคุณได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันนะบางคนอาจจะเป็น long distance หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ หรือการเริ่มต้นในการคบหาดูใจกับคนที่อยู่ระยะไกลนะฮะ นะฮะหรือว่าแดนไกลนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับความพิสูจหรือการพิสูจน์อะไรหลายอย่างนะคุณก็จะได้รู้ถ้าเขาคนนั้นเขาบริสุทธิ์ใจกับคุณจริงๆเขาจะต้องเปิดเผยตัวตนออกมานะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดสำเร็จในเรื่องความรักให้ได้เจอเจอ soulmate หรือ twin flame ที่แท้จริงเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะโอเคคราวนี้เรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่บ้างคนที่มีคู่สำหรับชาวราศีตุลหรือลิบรานะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะคบกันไปไปมามามีประเด็นหรือมีปัญหากันหรือว่ายังรักกันดีอยู่หรือแม้กระทั่งสถานภาพมันไม่ชัดเจนนะฮะอิทธิพลของไพ่ The Secret Celtic Tarot เนี่ยคุณได้ไพ่ด้านบนนะซ้ายมือ หนึ่ง เหรียญหรือ Ace Pentacle นะครับ มีไพ่ แปด ดาบนะฮะ มีไพ่ Six Wands หรือไพ่ Success นะฮะหกคทา แล้วก็ The Wraith ก็คือไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์นะ The Lord นะฮะ Emperor ก็คือหมายเลขสี่ แล้วก็ King of Wands หรือว่าไพ่ Fries ก็คือไพ่ราชาคทานะครับสำหรับคนที่ไม่มีประเด็นหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันยังดีอยู่นะครับ ก็มันไปได้เรื่อยๆ ในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณสองคนอาจจะมีเกณฑ์ในการที่ได้ใช้เวลาในการอยู่ด้วยกันมากขึ้น หรือคิดอยากจะมีการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต บางคู่อาจจะมีการคุยในเรื่องของเกี่ยวกับการมั่นหมาย การใช้ชีวิตร่วม หรือการแต่งงานก็เป็นไปได้นะครับนะดังนั้นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยผมว่าในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณก็ค่อนข้างจะพอใจกับความสัมพันธ์ที่กับคนรักของคุณที่คุณมี เพราะว่าคนรักของคุณก็ยังคงรักคุณแล้วก็ยังคงซื่อสัตย์กับคุณนะครับ แล้วก็ถือว่าในเดือนนี้อาจคุณอาจจะรักคนรักของคุณมากขึ้น หรือคนรักเขาอาจจะรักคุณมากขึ้น เป็นเพราะว่าคุณค่อนข้างทำตัวน่ารัก หรือเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนรักของคุณนะนะ ดังนั้นสังเกตดูนะคนรักของคุณก็จะรักคุณมากขึ้น แล้วคุณเองก็จะรู้สึกรักคนรักมากขึ้นด้วย มันก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ไประดับหนึ่ง แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าไป emotional เกินไป หรือว่าอย่าไปเจ้าอารมณ์นะครับ อะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันละกัน แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปคิดคนเดียวนะ มีอะไรก็คุยคุยกันนะครับ ถามกันตรงๆครับแต่ถามถามกันแบบในลักษณะแบบสบายๆ ไม่ใช่ถามแบบไปคาดคั้นเขาอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่นะ ดังนั้นคุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ รู้สึกสงสัยอะไรถามคนรักของคุณละกันนะ แต่ผมทายไว้เลยว่าคู่ที่คบปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะมีพลังงานของความเป็น soulmate หรือเป็น twin flame กันอยู่แล้ว ดังนั้นเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณแล้วคบกันได้นานเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคุณต่อคนรักด้วยนะ กับคนรักของคุณด้วย ดังนั้นคู่ที่ไม่มีประเด็นก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ และคู่ที่มีประเด็นหรือมีปัญหานะครับ ครึ่งเดือนหลังประมาณสัก สิบห้า ของเดือนเดือนกรกฎาคมโทษนะฮะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในการได้คืนดีกันหรือความสัมพันธ์ของคุณที่มันบาดหมางไหนไหนแคลงใจกันนะครับ หรือมีปัญหามีประเด็นต่อกันก็จะค่อยๆมีการสานสัมพันธ์ในคืนดีกัน คิดว่าคนรักก็น่าจะง้อคุณนะครับ ดังนั้นคุณก็เองก็ควรจะให้อภัยและให้โอกาสซึ่งกันและกัน ถ้าคุณอยากจะมีกันและกันอยู่ แล้วถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะได้คืนดีกันนะ อะไรหลายๆอย่างมันก็คงต้องคุยต้องเคลียร์นะ แต่ทาโร่แมนก็คิดว่ามันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับผม ดังนั้นมันก็มีความ success เหมือนกันคนที่มีคู่ที่มีประเด็นกันนะฮะ หรือทะเลาะกันหนักๆยังไงก็แล้วแต่ แต่ในเดือนนี้ดูแล้วปัญหามันเคลียร์กันได้ หรือจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ สัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นชัดเจนกับคุณนะ คุณจะรับรู้ได้เลยครับ ว่าเขาจะมีความสนใจคุณมากขึ้น มีแรง action มากขึ้น มีเกณฑ์ในการเข้าหาคุณมากขึ้น โดยที่ตัวคุณเองนั้นไม่ต้องร้องขอเลย นะครับนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้คุณอาจจะ action กับคนรักคุณมากขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าคุณเห็นคุณค่าของเขาหรือเป็นเพราะว่า คุณค่อนข้างจะรักเขาหรือหลงเสน่ห์เขาอะไรประมาณนี้คือคุณไม่สามารถที่จะเขาเรียกไงเก็บอาการได้อยู่แล้วดังนั้นในเดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่คุณจะเปิดเผยจิตใจกับเขาได้และเขาก็มีเกณฑ์ในการตอบรับคุณมาในทิศทางที่ดีเลยนะ หรือเขาคนนั้นอาจจะมาเปิดเผยหรือสารภาพรักกับคุณก็ได้นะครับดังนั้นมันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งทำให้คุณมีความมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าคนที่สัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนก็จะมีเกณฑ์ชัดเจนกันมากขึ้นและมันจะเป็น เข็มทิศแนวทางในการที่คุณจะได้เดินกันต่อไป นะครับแล้วก็คนคนนี้ถ้าคุณยังคบกันในถึงเดือนนี้นะมีโอกาสมากๆที่เขาหรือเธอคนนี้จะเป็น soulmate คุณด้วยสำหรับสัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนนะครับคนคนนี้ถ้ายังคบกันในเดือนนี้นะหรือมีมันผ่านไปได้ในเดือนนี้ผมบอกเลยในเดือนของเดือนสิงหา August เนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ดีแล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นตัวจริงของคุณด้วยและเป็นคู่แท้ของคุณนะครับมีสิทธิ์สูงมากนะ อ่ะคราวนี้มาในสัมพันธภาพที่ เอ่อคบกันไปไปมาๆใครที่เป็น long distance relationship นะครับเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลมีโอกาสมากๆที่คนรักของคุณจะติดต่อคุณมาบ่อยขึ้นหรือเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณเลยมีสิทธิ์หรือไม่คุณก็เดินทางไปหาเขาจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศยังไงก็แล้วแต่มีโอกาสได้พบปะเจอเจอกันมากๆนะและไปในทิศทางที่ดีซะด้วย นะครับดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็มีโอกาสที่จะพัฒนาถึงเป็นความรักทางไกลก็แล้วแต่ในเดือนนี้เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ติดต่อกันมากขึ้นนะครับหรือคุณอาจจะไปหาเขาหรือเขาอาจจะมาหาคุณก็เป็นไปได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละฝ่ายนะครับหรือความพร้อมอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสถานะหรือสัมพันธภาพในการคบหากันมาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่นะฮะมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะฮะเอาล่ะยังไงก็แล้วแต่ในสัมพันธภาพของคนที่มีคู่อยู่แล้วไพ่ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ขออย่างเดียวว่ามันอาจจะมีปัญหาหรือว่าสะดุดในเรื่องของอารมณ์บ้างคุณเองก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะให้อภัยได้ให้อภัยกันไปนะครับในเรื่องมือที่สามก็เหมือนกันถ้าคุณมีประเด็นกับคนรักในมือที่สามมีโอกาสคนรักจะกลับมาหาคุณนะครับเขาก็มีเกณฑ์ที่จะเลือกคุณสูงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นความคิดของเขาอาจจะตกผลึกหรือยังไงก็แล้วแต่หรือว่าเขาไปเจอแล้วเขาได้รับรู้แล้วว่าคนที่เขาเลือกหรือคนที่เขาหลงผิดไปเนี่ยนะครับ ไปหลงความสัมพันธ์ด้วยแต่จริงๆแล้วไม่ได้จริงใจเท่าคุณนะก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะฮะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะเพราะคุณรักเขาก็ควรจะให้โอกาสซึ่งกันและกันมีเกณฑ์นะฮะคนรักจะเลือกคุณและเคลียร์ตัวเองค่อนข้างสูงทีเดียว นะครับยังไงให้เวลาซึ่งกันและกันนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คนรักเขาจะเลือกคุณด้วยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในไพ่ของ Vice Versa บ้างนะครับเดี๋ยว Tarot Man สับไพ่ให้อย่างละใบนะเอาคนโสดก่อนว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคนโสดของชาวราศีตุลนะฮะ Libra เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดไปในทิศทางไหน Vice Versa บอก clarify ให้หนึ่งใบเปิดนะครับ โอเคพลังงานขึ้นนะครับเป็นไพ่เจ็ดคทาด้านหน้า Seven of Wands นะครับ อ่ะมันเป็นความรักของ อย่างนี้นะครับผม คือมันมันในเดือนนี้มันขึ้นอยู่กับแรง action ของตัวคุณเองด้วย ถ้าเกิดคุณอยากจะรักเขาหรือคุณคิดว่าคุณอยากจะปฏิสัมพันธ์กับเขา อยากจะได้ความชัดเจน หรือว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์นั้นมันเข้าไปในระดับหนึ่งตัวคุณเองก็ต้องมีแรง action ในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับ นะแล้วถ้าเกิดคุณรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือเริ่มคุยเนี่ยมีคนนู้นคนนี้มาสนใจ หรืออาจจะเป็นคนดังก็แล้วแต่นะครับ คุณก็ควรจะรับคุณก็ควรจะมีพลัง action ในเรื่องของความความรักความสัมพันธ์ ให้เขารับรู้ว่าคุณก็แคร์คุณก็สนใจเขา มันจะเป็นในทิศทางที่ดีดีกว่าที่คุณนั่งนิ่งเฉยๆ และไม่ทำอะไรเลยนะ ดังนั้นลุกขึ้นมาทำหรือว่าลุกขึ้นมาปฏิสัมพันธ์ให้มันดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็ให้มันมีความเคลื่อนไหว ให้มันมีความกระฉับกระเฉงในตัวเอง ดังนั้นพลังธาตุไฟจะต้องอยู่กับคุณนะฮะเจ็ดคทาก็บ่งบอกถึง ความสัมพันธ์จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่โสดนะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าใครที่มีความจริงใจให้กับคุณ หรือใครที่คุณไปต่อกับเขาได้นะครับ ดังนั้นในเดือนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าคุณจะมีแรง passion ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีคนเข้าหาคุณเยอะเลยละครับ มาเร็วเลยแบบสายฟ้าแลบบางครั้งก็ชาวราศีตุลตั้งตัวไม่ทันนะเออประมาณนี้นะครับแต่เอาเถอะครับยังไงก็ถ้าคุณสนใจอะไรใครเขาก็จะให้แรง action กับคุณ และที่สำคัญคุณต้องให้แรง action กลับด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับของชาวราศีตุลหรือ Libra ว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ความรักความสัมพันธ์พลังงานของ Vice Versa นะครับ Tarot Clarify อะไรให้หนึ่งใบเปิดครับ อ่ะขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance ด้านหน้าโอ้แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆ คู่ครองที่เป็นคน เอ่อเป็นคนแดนไกลนะฮะจะมีเกณฑ์ในการมาหาคุณหรือติดต่อสื่อสารกับคุณมากขึ้นเลยนะ พลังงานมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีความสัมพันธ์ที่เพิ่งคบหาดูใจกันมาพักหนึ่งและมีการเปลี่ยนแปลงขยับสถานะ สัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนจะชัดเจนนะฮะมีการในการพบปะเจอเจอกันบ่อยขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น จนกระทั่งคุณอาจจะเซอร์ไพรส์กับคนรักของคุณเลยนะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี มีการอะลุ่มอล่วย มีการเล่นแร่แปรธาตุผสมผสานในทิศทางที่ดีมาก ดังนั้นผมทายไว้เลยว่าความรักมีโอกาสที่จะ compromise กัน คืออะลุ่มอล่วยให้อภัย forgiveness และ เป็นความผูกพันเขาเรียกว่า bond นะครับ ก็คือการผูกพัน มันจะลึกซึ้งมากๆนะ คุณสองคนจะมี chemistry หรือคุยกันรู้เรื่องมากๆในเดือนนี้ ยังไงในเดือนนี้ก็ขอให้คุณสมหวังในเรื่องความรักแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีดังนั้น รับพลังงานบวกๆจากจักรวาลและคนรักให้คุณมาด้วย ก็ขอให้คุณปรับประยุกต์เอาไปใช้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็คิดดีทำดีแล้วกันนะทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเดือนหน้าว่าเดือนสิงหาหรือ August ความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่จะไปในทิศทางไหนต่อนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe หัวใจกดกระดิ่งติดตามให้กันแล้วกันด้วย ใครอยากคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ และถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวอย่าลืมนะ ทักเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับ หน้าจอนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับ ชาวราศีตุลนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้า Lucky in Love นะชาวราศีตุล Love Love นะครับ สวัสดีครับ